สวัสดีครับมาจะเจอกับผมอยู่แล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำหรือกับอาจารย์ปรีชาอีกเช่นเก่าและคือเก่านั่นแหละครับผมเช่นเก่าและเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาพบกันในสาระดีๆในเรื่องการ เฮ็ดสีปั๊มน้ำนะครับผมเป็นปั๊มมากีต้าซึ่งสภาพเดิมๆของเพิ่นโอ้สนิมขึ้นเยอะนะครับดังนั้นก็เลยมาแยกชิ้นเฮ็ด ทาสีพ่นสีใหม่จัดเก็บใหม่นะครับผมดังนั้นอาจารย์พายเบิร์นครับ CR38 ครับเป็นปั๊มแบรนด์นี้ดีแล้วก็ใช้ดีและใช้ทนนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก FC และทุกกำลังใจที่คอยติดตามกันมานะครับผมพักนี้เฮ็ดคลิปออกซ่าหน่อยนึงเพราะว่าผมไปเฮ็ดงานข้างนอกบ่ค่อยมีเวลาอยู่ร้านคือแต่ก่อนจะมีสร้างหลายๆนะครับแต่ตอนนี้สร้างเพิ่นก็ไปเปิดร้านเปิดกิจการนะครับก็เหลือแต่อาจารย์อยู่ คนนะครับก็เลย มีงานส่วนมากจะอยู่ข้างนอกหลายนะครับผมจะบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปน้ำจะบ่ค่อยนี่น้ำนะครับ ดังนั้นไปเบิ่งกันเล็กๆน้อยๆตรงจุดนี้นะครับผมก็จะพามาดูปั๊มมากีต้าอันนี้เป็นตัวแบบเฉยๆนะครับผมส่วนตัวที่ผมหรือซ่อมก็คือตัว CR38 ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นไฟ3เฟสนะครับผม สภาพมาหนักกว่านี้นะครับผม ก็คือสนิมนี้เขอะมากแต่ถามว่ารุ่นนี้แบบนี้ยังทำยังซ่อมอยู่นะครับ แล้วทีนี้ ที่จะมาวันนี้ก็คือมาบอกกล่าวในเรื่องการ เราจะต้องเก็บทำสีครับ ก่อนนี้ผมรื้อมาแล้วครับ แยกชิ้นส่วนนี้นะขัด มือถูกมือพองมาเลยครับสนิมเดี๋ยวเราไปทำสีกันวันนี้เราทำสีแยกชิ้นอะไรอยู่ กระจัดกระจายกันอยู่นะครับผม ตับไตไส้พุงกองเต็มอยู่นะครับผมเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมจะมาประกอบ แล้วก็จะทำสี ว่า ปั๊มสภาพแบบนี้ลักษณะแบบนี้แล้วเราทำสีจะเป็นแบบไหนทำสีจะขึ้นไหมมันจะคุ้มไหมส่วนปั๊มมากีต้าบอกได้เลยนะครับผมว่าคุ้มแน่นอนนะครับตอนนี้ผมก็ขัดใช้มือขัดใช้แป้งลวดขัดจนมือพองหมดนะครับเนี่ย FC ท่านบอกว่าทำให้หน่อยครับอาจารย์อยากจะได้สีใหม่บอกโอ้ยอาจารย์ก็เหนื่อยกับเรื่องขัดนี่แหละ แต่ก็ทำให้ครับผมเพราะว่าเป็น FC และเป็นลูกค้า นะครับเดี๋ยวจะทำให้เดี๋ยววิธีการประกอบ การเข้าแล้วก็การพ่นเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวไปดูกันนะครับดูแล้วว่านี่นะครับ CR38 นะครับ CR38 นะครับผม นะครับ ชิ้นส่วน องค์ประกอบ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะต้องไปทำสีนะครับผม ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้ทำสีครับเอามาเรียงไว้ก่อน หรือแยกชิ้นส่วนออกมานะครับผม นะครับ ส่วนตอนรื้อตอนอะไรเนี้ยผมเคยทำคลิปไว้ได้หลายคลิปแล้วนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ คลิปเก่าๆครับผม อันนี้เลยเอาชิ้นส่วนมาให้ดูว่าอาจารย์รื้อแบบไหนรื้อจริงหรือเปล่า นี่นะครับ ผมรื้อจริงครับกองไว้จริง ๆ ครับผม เดี๋ยวทำสีเสร็จเดี๋ยวก็จะประกอบ ให้ดู สภาพที่เวลาเราทำสี คือพูดง่ายๆว่าโมใหม่นะครับ รีไซเคิลใหม่นะครับผม ก็คือจะทำลักษณะที่ว่ากันสนิมอะไรอย่างเงี้ยกัน อันนี้อาจารย์ก็ขัด เสร็จเรียบร้อย ส่วนตรงนี้จะเป็นไม้กีตาร์ จะมีข้อบ่งบอกเขาเรียกว่าแผ่นเพจ แผ่นเพจจะอยู่ตรงจุดนี้ นะครับผมตรงกะเข้าไปเบิ้งได้ครับผม นี่ ไปเดี๋ยวเราไปเฮ็ดสีกันเบิ้งด้วยว่าจะออกมาเป็นแบบใดจะผู้ให้หรือคีรีบ่ครับ จะเป็นผู้ให้หรือจะเป็นผู้หล่อเดี๋ยวมาเบิ้งกันนะครับผมตอนนี้ เราก็มารองพื้นกันก่อนนะครับผม นี่เลยนะครับพ่นสีขาวรองพื้นก่อน จะได้เก็บสนิม ให้ได้ดีนะครับผมจะได้ใช้คงทนยาวๆนะครับผม รองพื้นก็พ่นสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราต้อง รองพื้นก่อนนะครับผม ตอนนี้เป็นสีจริงแล้วนะครับ สีมากีต้าต้องเป็นสีเทา สีเทาแบบสว่างสว่างนะครับผม นะครับ เสร็จเรียบร้อย มาเริ่มบน นะครับ ฐานของเขาจะออกเป็นสีเลือดหมูนะครับผม เดี๋ยวสักครู่ จะประกอบนะครับผม ประกอบแล้วดูว่าจะหล่อไหมจะสวยไหมนะครับผมดูให้หน่อยนะครับครับ ตอนนี้ ผมก็ทำสีเก็บสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมาประกอบ นะครับ อันนี้อุปกรณ์ชิ้นส่วน โอ้ ข้างบ้านท่านก็เปิดเพลงเสียงดังจังเลย อู่สามล้อ ก็นี้นะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะประกอบ ตอนนี้ผมก็ใส่ใบพัดฝังเข้าไปแล้ว ตอนนี้ก็จะประกอบคืนสีเดิมๆเขาจะเป็นสีนี้นะครับผม เงาวับเลย ครับ ประกอบเข้าอย่างนี้ น็อต น็อตให้แน่นครับผม เสียบ เป็นใบพัดดู ดีลื่นดี อึ๊บ เราก็จะประกอบเข้าตามนี้เลยนะครับผมนี่ ส่วนการรื้อมอเตอร์หรือทำ ทุกอย่างมาตรงนี้ นะครับผมการรื้อการถอดการแยกชิ้นส่วน อาจารย์เคยทำคลิปไปได้หลายคลิปแล้วนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะประกอบเสร็จเราก็จะให้ดู ตอนที่เสร็จนะครับผมครับตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ตามนี้เลยครับผม ฐานพื้นของเขาก็จะเป็นออกสีเลือดหมูนะครับผม ทีนี้เราก็ขัดพ่นใหม่นะครับ สีของเขาโอ้ยมาถ้าสนิมขึ้นเคลอะหมดเลยนะครับตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นะครับ ใส่ เรียบร้อยดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับผม ครับ อ๋อส่วนตรงนี้ แผ่นสติ๊กเกอร์ตรงนี้เราก็ แกะออกหน่อย เราจะได้เห็นครับ ครับ โอเค นะครับผมปั๊มมากีต้า CR38 ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยนะครับผมจะมี CR30 นะครับอันนี้จะเป็น 38 แล้วก็เป็นไฟ3เฟสอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมก็ส่งมาให้ อาจารย์ตรวจเช็คดูให้นะครับผมปั๊มรุ่นนี้ถ้าเกิดใครมีก็อย่าไปทิ้งเด็ดขาดนะครับผมซ่อมใช้ไปเลยครับทนมากแล้วก็ใช้ดีด้วยครับผมเป็นปั๊มส่งขึ้นแทงบนดาดฟ้านะครับ เนี่ย ส่งให้อาจารย์ทำสีให้ได้เปลี่ยนลูกปืนเป็นสีคอได้แต่เกิดใครอยากทำก็รื้อเซตนี้ รื้อออกทั้งหมดนะครับผมรื้อเป็นชิ้นชิ้นชิ้นออกแล้วเราก็พ่นทีละชิ้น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 แล้วเราก็ค่อยมาประกอบนะครับส่วนการรื้อการอะไรก็อาจารย์เคยทำคลิปไปหลายๆคลิปนะครับผมเข้าไปดูได้นะครับ ผมก็เลยเอาสาระดีๆมาบอกกล่าวในการรื้อการถอดการแยกชิ้นส่วนกับหลายคลิปที่อาจารย์เฮ็ดไว้นะครับผมกับ อันนี้อาจารย์ก็เอาคร่าวๆเก็บเล็กๆน้อยๆมาให้เบิ่งว่าอ๋อเฮ็ดแบบซีเฮ็ดแบบซีได้เราสามารถเฮ็ดสีเก็บไว้ใส่ของเราได้นะครับผมตอนนี้อาจารย์ก็โอ้ยแต่งตัวคงบ่สุภาพเนาะแล้วก็ใส่เสื้อวันนี้เพราะว่าไปเฮ็ดงานข้างนอกมานะครับร้อนๆนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกซีนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับเดี๋ยวสาระดีๆผู้ใดอยากเบิ่งอันใดอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดอันใดได้อยากซ่อมอะไรได้ก็โทรมาหรือบ่ซั่นก็ พิมพ์มาว่า ติดบนนี้แก้ไขบนนี้เฮ็ดจังไดอาจารย์ที่เดี๋ยวอาจารย์จะชี้แนะให้นะครับส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ